นะคะตื่นมาก็มีน้องนมแล้ว ยังเบอร์เบอร์นิดนึง ก็ถือว่าไม่เจ็บนะ ได้อยู่ มันก็เป็นธรรมดาเนาะ มันจะมีแบบปวดนิดๆนะคะ ก็เป็นธรรมชาติของการทำศัลยกรรม เอาเป็นว่าชิลมากนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มีนมแล้วเรียบร้อย ก็ยังเบอร์เบอร์อยู่
วันนี้ลูกค้าทำซิลิโคนยี่ห้อไหนคะ
โมติว่า สามห้าห้าค่ะ
อ่า
เรา เจ็ดวันนี้เราต้องดูแลตัวเองดีๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเห็นเขาร้องไห้อะใน ติ๊กต็อก อะ
อันนี้เป็นยังไงบ้างคะน้อง
เรา ก็โอเคนะ
เจ็บเหมือนสิบล้อทับไหมคะ เหมือนที่ได้ไปดูรีวิวมาไหม่
ไม มันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันก็ถือว่าชิลอะ
ค่ะ
คุยกับคุณหมอปกติตลอด
การผ่า
การผ่า เป็นคนขี้สงสัยถามเยอะมากนะคะ อืม
เคสนี้ใช้เวลาผ่าประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ผ่าที่วีรพรรณคลินิกสาขาขอนแก่นค่ะ แล้วเทคนิคยาชาไม่ใส่สายเดนนะคะ ลูกค้าชิลมากเลย ไม่เจ็บเลย
<laughs> ยังหัวเราะได้อยู่ แสดงว่าโอเคเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็กลับบ้านกัน
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย